ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอเดียสทูเดย์ บาย Hafele
สนับสนุนโดย เฮเฟเล่
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะเข้ามาพบกับวีกีและรายการ Ideas Today by Hafele ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา หกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับรายการ Ideas Today by Hafele วันนี้วีกี้อยู่ที่ Hafele Design Studio Center สุขุมวิทซอย หกสิบสี่ ค่ะ เพื่อที่จะมาพบกับไอเดียของวันนี้คือการเลือก accessory ในห้องน้ำเพื่อเอาใจสุภาพสตรีหรือผู้หญิงผู้หญิงอย่างเราที่ชอบดีไซน์ที่ทันสมัยและหรูหราด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้รายการ ไอเดีย ทูเดย์ by Hafele ก็มีเรื่องราวการตกแต่งห้องน้ำมาฝากคุณผู้ชม ที่ชอบความหรูหราทันสมัยกันนะครับ และนี่คือห้องน้ำที่ถูกออกแบบตกแต่งโดยดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศส ชองมารีมาโซ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติล้วนๆ ไม่ใช่แค่อ่างอาบน้ำก๊อกน้ำเท่านั้นนะครับ เพราะเขาได้ออกแบบธีมทั้งหมดของห้องน้ำด้วย ไม่ว่าจะเป็นโทนสี กระจกเงา หรือแม้แต่เชิงเทียนซึ่งแสดงถึงไลฟ์สไตล์รสนิยม และบุคลิกของผู้ใช้ที่มีความชื่นชอบบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นธรรมชาติได้อย่างดีเชียวล่ะครับ
อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ดีไซเนอร์ที่วิกกี้ก็ชอบมันเป็นส่วนตัวนะคะ คือ จอห์นมารีมาโซค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอกน้ำ bathtub อ่างล้างหน้า หรือ น่าเชื่อไหมคะ เทียนค่ะ candlestick ค่ะ โอ้โห ออกแบบด้วย คอนเซปต์ทั้งหมดนี่แหละค่ะ จากดีไซเนอร์คนนี้นะคะ แต่ส่วนดีไซน์หรือคอนเซปต์ overall concept ของห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะ คุณนาวาค่ะ
สำหรับแรงบันดาลใจสำหรับคอลเลกชันนี้นะครับก็ ได้จากธรรมชาตินะครับเป็น Nature Inspire เพราะฉะนั้นทุก Element ในคอลเลกชันนี้ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ แล้วก็เกี่ยวกับออร์แกนิกนะครับสำหรับอ่างตัวนี้นะครับเส้นสายก็จะเป็นแนวโค้งนะครับให้เหมือนธรรมชาติ รวมถึงก๊อกน้ำ เวลาสายน้ำที่ออกมาเนี่ยก็จะเหมือนน้ำตกนะครับสำหรับส่วนอ่างอาบน้ำนะครับก็ได้ดีไซน์ให้เหมือนแบบเรานั่งอาบน้ำอยู่ริมชายหาดหรือว่าอยู่ในสปานะครับ โดยที่ตัว ก๊อกผสมที่ลงอ่างเนี่ยก็จะเป็นเป็นน้ำตกเหมือนกันนะครับรวมไปถึงตัวนี้นะครับแม้กระทั่งกระจกส่องหน้านะครับกระจกเงา สังเกตว่าด้านหลังเนี่ย เส้นสายก็จะเป็นเหมือนกิ่งของต้นไม้นะครับสำหรับในส่วนของที่อาบน้ำนะครับปุ่มวาล์วปรับอุณหภูมิและปุ่มวาล์วเปลี่ยนทิศทางเนี่ยมันจะเหมือนกับรูปหยดน้ำนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับธรรมชาติสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบอาการทำสปานะครับหรือชอบการผ่อนคลายหรือใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องน้ำนะครับคิดว่าคอลเลกชันนี้ Axor Massaud น่าจะตอบโจทย์ของคุณผู้ชมได้นะครับ
ปัจจุบันนี้ผู้คนก็ได้หันมาให้ความสำคัญกับการตกแต่งห้องน้ำกันมากขึ้นแล้วนะครับ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่ชื่นชอบงานออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังแล้วล่ะก็ คอลเลกชันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่น่าจะนำมาไว้ในห้องน้ำที่บ้านของคุณนะครับ แทนที่จะต้องไปตามโชว์รูม เลือกของทีละชิ้นมาประดับและติดตั้งในห้องน้ำให้วุ่นวายจุกจิกนะครับคุณผู้ชม
โอ้โห น่าเสียดายจังเลยนะคะ รายการ Ideas Today by Hafele หมดลงนะคะ พบกันคราวหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ